สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน FC และก็เพื่อนเพื่อนนักตกปลานะครับ วันนี้มาเจอกับบรรยากาศของทุ่งนานะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ วันนี้ แดด แดดไม่แรงนะครับแดดไม่แรงแล้วก็ลมเงียบมากนะครับ ดูยอดไม้นะครับ บริเวณยอดไม้ นิ่งมากวันนี้ คิดว่า อากาศดีๆแบบนี้ถ้ามีตัวนะครับ มีตัวต้องกัดแน่นอน ต้องโดนแน่นอนเลย แต่ว่า ดูในพื้นที่ของ ทุ่งนานะครับ ตรงนี้ ต้นข้าวค่อนข้างน้อยสักนิดนะ ปลาอาจจะไม่ค่อยเข้ามาอยู่สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแปลงโน้นนะครับ แปลงโน้น กำลังดีเลยครับ เหมาะที่ปลาจะไปแอบอยู่นะครับ เดี๋ยวไปลองชมกันดู ว่าจะมีตัว แอบอยู่บ้างหรือเปล่านะครับ มีตัวเยอะไหม จะไปดูกันครับไป ครับเดี๋ยวลองดูตรงช่องล้อรถ เกี่ยวข้าว เหมือนมีตัวตาม โอ้โห กัดพลาดครับ กัดพลาด เฮ้ยสวยนะครับเมื่อกี้ จะได้มากครับกัดพลาด โอ้โห น่าจะใช้สักครึ่งโลน่าจะได้ ตกลงเป็นแม่ครอกนะครับเมื่อกี้มันอยู่ตรงที่ แสง เป็นแสงนะครับพอ มาอยู่ในแนวของ เงาของต้นไม้นะครับ ถึงได้เห็นว่าเป็นแม่ครอก เดี๋ยวลองตีดูสอนครอกสักหน่อย โดนนะครับ แม่ครอกนะครับ เดี๋ยว ใช้มือจับดีกว่าเดี๋ยวถ้าใช้ที่ล็อก มันจะเป็นแผลนะครับ โอเค ตัวอ้วนนะครับตัวอ้วน ที่อยู่ตั้งนานนะครับเมื่อกี้เข้าใจว่าเป็น ปลาที่ ไม่ใช่ครอกนะครับ พอมาตรงเงาของต้นไม้ตรงนั้นก็ถึงได้รู้ว่า <laughs> จึงได้เห็นนะครับว่าเป็นแม่ครอกนะครับ โอเคก็เท่ากับสอนครอกนะครับ อันนี้ไม่ใช่ gripper นะครับถ้าใช้ gripper เนี่ย ปากปลาจะเป็นแผลนะครับ โอเคนะครับตัวยังอ้วนอยู่ สวยมากนะครับ ตัวยังอ้วนตับ คิดว่าคงเป็นแม่ครอกนะครับ เพราะอยู่ที่ครอกโอเคเดี๋ยวจะปล่อยไปนะครับตัวนี้ให้ไปอยู่กับครอกให้มันทำหน้าที่ ต่อไปนะครับ โอเคครับปล่อย ไป สุดยอดมากครับ ว่าแล้วทำไมมันถึงกัดลูกปลาอยู่ จุดเดิมนะครับ แล้วก็ตรงร่องนี้นะครับตรงร่องนี้คล้ายๆกับแสงนะครับ แสงมันเป็นสีขาวนะมันจะมองครอกไม่เห็น แต่พอ มาถึงจุด ที่เป็นพุ่มไม้ตรงนี้นะครับเป็นเงาจากต้นไม้จึงได้เห็นเป็นแนวครอกนะครับ โอเค สอนครอกนะครับ เผื่อมันจะพาครอกมันรอดนะครับ สุดยอดมาก สอนครอกหน่อย น่าจะเป็นพวกปลานิลนะครับพวกปลาตะเพียนนะครับ เดี๋ยวลองดูร่องนี้สิ มองไม่เห็น โอเค โอ้ กัดต้นหน่อย พอลงจากต้นข้าวนะครับกัดเลย ตัวเล็กๆนะครับ นี่เป็นรอย เอา อีกแล้วนะครับโดนแม่ครอกอีกแล้ว โดนแม่ครอกอีกแล้วนะครับ ต้องสังเกตให้ดีแนวต้นข้าวนะครับบางทีมันบังแนวต้นข้าวอยู่ บังแนวต้นข้าวนะครับมองไม่เห็น โอเคนะครับปล่อย ครอกนะครับครอกครอกครอก ในแนวต้นข้าวแบบนี้นะครับเวลาถ้าเราตีเนี่ยเราจะมองไม่เห็นนะครับ แต่พอออกมาอีกจุดบางทีมัน แสง มันจะสะท้อนนะครับเราถึงจะได้เห็นได้โอเคครับปล่อยนะครับ แต้มที่สองแล้วแม่ครอก โอเคเผื่อมันได้รู้เบ็ดนะครับปล่อยมันไปก่อน ให้มันเลี้ยงลูกค่อยเจอกันปีหน้า ตัว2 กิโล โอเคครับสุดยอดครับ อันนี้นะครับที่ลงมาตกเมื่อกี้นะครับในทุ่งนา ก็ได้ไป2แต้มนะครับแต่ว่าเป็นแม่ครอกทั้งหมดเลยก็เลยปล่อยไปนะครับ ปล่อยไป ให้มันไปเลี้ยงลูกต่อนะครับ เราจะได้ปีหน้าเราจะได้มีตัวตกเยอะๆครับสำหรับวันนี้นะครับ คิดว่าก็คงจะแค่นี้นะครับเพราะว่าอากาศเริ่มร้อนแล้ว ไม่ไหว <laughs> ตัวที่เป็นตัวปลาที่ไม่ใช่แม่ครอกนะครับก็เจอตัวเดียวนะครับเมื่อกี้แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ตีไปกัดแล้วก็มาหลุดนะครับมากัดใกล้ๆนี่แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ โอเคนะครับสำหรับนานาที่ชื่นชอบนะครับคลิป การตกปลาก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้น้าบังในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับโอเคครับเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าบ๊ายบายครับ